รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้อง ผมมาอัปเดตให้ดูนกตัวที่ผมอาบน้ำให้เมื่อวันก่อนนะครับ2-3 วันก่อนนะครับ นี่นะครับ นะครับเสียงของเขานะครับพี่น้องครับ เริ่มจะคึกเลยนะครับพี่น้องครับ ครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พี่น้องครับ ผมมาอัปเดตให้ดูนกตัวที่ผมอาบน้ำให้นะครับ บางคนว่า นกมันจะเป็นไรไหมนะครับ พออาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ยังคายไหมหรือว่าเป็นหวัดไหมอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เอามาอัปเดตให้ดูนะครับ นี่คืออาการหลังจากที่ผมอาบน้ำให้ผ่านมา 2 วัน 3 วันนะครับ นะครับ นกก็เริ่มขันนะครับ แล้วก็เริ่มขันเรียกแล้วนะครับ พี่น้องครับ ขันเรียกขันโยน เมื่อกี้มันขู่ด้วยนะครับ แต่ผมถ่ายไม่ทันนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ ตัวที่ผมอาบน้ำให้เลยวันก่อนนะครับ อาการหลังจากอาบน้ำแล้วนะครับ นะครับ ขนก็สวยนะครับ พี่น้อง แต่ว่าผมไม่ถ่ายแค่ไม่ได้นะครับ นกมันยังไม่นิ่งนะครับ นกตัวนี้ผมบอกง่ายว่าผมได้ไม่ถึง 3 เดือนทีนะครับ พี่น้องครับ ได้ประมาณเดือนเศษๆ นะครับ พี่น้อง แต่ว่านกก็เริ่มจะคึกนะครับ มันได้ยินเสียงเพื่อนขันมันจะมีอาการนะครับ มีอาการ มันจะออกไปสู้ออกไปรบนะครับ พี่น้องครับ นะครับ นกอาการที่มันสู้นกนะครับ อาการคึกนะครับ นะครับ อาบน้ำให้นกเขานี่ถือว่าก็เหมือนอาบน้ำให้ไก่นะครับ พี่น้องครับ เหมือนไก่ชนไก่ต่อนะครับ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่คล้ายๆ กันนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมช่องบังยาซีน นกเขาใหญ่แดนใต้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขา การต่อนกเขานะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ